ก็สวัสดีพี่น้องนะครับผู้ที่สนใจในการปลูกสละอินโดนะครับพี่น้อง อ่า มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเมืองผลกระทบ ผลกระทบจากแสงแดดประเทศไทยพี่น้อง แดดประเทศไทยนี่มันโหดร้ายอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อ่าต้นนี้นี่เป็นต้นสละอินโดสายน้ำผึ้งครับติดหมากแล้วอายุหกปีแล้วพี่น้อง อ่าแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเวลาช่วงบ่ายเนี่ย มันจะถึกแดดเด้อพี่น้องเด้อ เวลามันถึกแดดแล้ว แดดก็สิไหม้พี่น้องนี่สังเกตเมืองนี่ คือจังจังสี่คือแดดไหม้มันเด้อพี่น้องนี่ แดดไหม้เปลือกมันนี่ครับนี่มันก็สิส่งผลต่อเนื้อทางในพร้อมครับมันก็สิบ่สุกไปเลยเด้อพี่น้อง มันก็สิบ่แก่บ่สุกครับ อันนี้คือแดดช่วงบ่ายครับแดดช่วงบ่ายมันก็สิไหม้จังซี่ครับมันไหม้แล้วครับนี่เปลือกมันก็เลยเปลี่ยนสีไปครับ แดดไหม้ หมากสละ <laughs> โอ้ยปวดโพยอีหลีครับพี่น้องเนี่ยอันนี้คือถือกแดดเด้อพี่น้องเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วสละอินโดมันบ่ค่อยมักแดดจัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหมากสำหรับดอกมันน่ะนะครับ อ่าถ้าถือกดอกถือกหมากมันนี่คือแดดสิไหม้ไปแล้วมันก็สิเสียพี่น้อง เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการ ป้องกันเด้อครับพี่น้อง ป้องกันซอยมันเนาะ ซอยบ่ให้แดดไหม้ปานใดนะครับ ผมก็เลยเฮ็ดเป็น อ่าหลักไม้ไผ่จังซี่ครับ หลักไม้ไผ่ฝังไว้ สองหลักนะครับเนาะสองหลักแล้วก็ขึงผ้าสแลนกันแดดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นี่เป็นฝั่งทางทิศตะวันตก อ่าต้นอยู่ขอบขอบนะครับมันบ่มีแนวบังนะครับเนาะก็เลย เฮ็ดเป็น อ่าผ้าสแลนนะครับเนาะบังแดด ให้กับต้นสละ เพื่อบ่ให้แดดไหม้หมากไหม้ดอกมันน่ะนะครับนี่จังซี่ครับ เฮาก็เฮ็ดไว้เป็นเป็นจุดเป็นต้นเป็นต้นนะครับเนาะเพราะว่าแดด คือเฮาสังเกตมันแล้วเฮาเห็นแล้วว่าแดดมันมาทางนี้ละนะครับ มีผลต่อหมากสละกับต้นสละแน่นอนน่ะนะครับ เฮาก็เลยเฮ็ดไว้จังซี่นะอันนี้คือจังต้นนี้นะครับเนาะเฮาก็เฮ็ดอีกอันหนึงนี่ครับเนี่ย เฮาเฮ็ดไว้จังซี่เลยครับ ตัวนี้คือซอยได้เด้อครับนี่ครับเนี่ยซอยได้เลยครับนี่กันแดดช่วงบ่ายเนี่ย อ่า แดดสิบ่ได้ไหม้ หมากสละไหม้ดอกสละครับนี่ครับ นี่ คือโซนนี้แม่นหมดครับโซนนี้ อ่าโซนนี้ไปแถวนี้ยาวมาประมาณสิบกว่าต้นครับ อ่าประมาณสิบเกือบเกือบยี่สิบต้นนะครับเกือบยี่สิบต้นเราก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดเป็นหลัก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 เป็นแผงเป็นแผงเป็นแผงไว้จังซี่พี่น้อง นะครับเนาะเพื่อ ป้องกันแดดนะครับ ป้องกันแสงแดดบ่ให้มา อ่าส่งผลกระทบต่อต้นสละ ต่อหมากสละหรือว่าต่อดอกสละของเฮานะครับ มันก็จั่งสิบ่เสีย ไปนะครับเฮา ปลูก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 มาบัดพอออกหมากออกดอกแล้วแดดไหม้หมดเสียดายเด้อพี่น้องเด้อเสียดายครับผม อันนี้นี่เฮาต้องป้องกันไว้ครับป้องกันไว้เพราะว่าอีกจักหน่อยก็สุกแล้วคันเฮาบ่ป้องกันไว้นี่แดดไหม้ มันก็สิเสียไปเลยพี่น้อง ก็เสียดายนะครับเนาะ แต่ว่าคือจังโซนอยู่ทางนั้นพี่นี่ครับ โซนทางนี้มันก็ติดหมากแล้วนะครับนี่ติดหมากแล้วติดหมากแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแนวบังแดดเพราะว่าโซนทางนี้เนี่ย อ่ามันบังแดดให้กันเองครับ อ่าเพราะว่ามันเป็นโซนที่มีต้น หลายต้นนะครับเนาะใบมันก็คุ้มแล้ว มันก็บังแดดให้กันเองนะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นผลดีนะครับ นี่สังเกตมั้งครับ โซนนี้เฮาบ่ต้องบังแดดแล้วครับ บังแต่ทางเดียวนั่นแหละครับ ทางที่บ่มีต้นไม้มาซอยเนี่ย ทางที่แสงแดดส่องแฮงๆเนี่ยเฮาก็เฮ็ด แนวบังไว้ครับนี่ ครับผม ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะครับเนาะอ่าบางสวนก็มีวิธีการอื่นก็ว่ากันไปครับผม หรือบางสวนปลูกอยู่ใน อ่าสวนยางพาราก็บ่ต้องเฮ็ดนะพี่น้อง อ่าเพราะว่าสวนยางพารามันก็ซอยพรางแสงให้ไปในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะ คืออย่างจังซี่ครับ ติดหมากติดหยังไปแล้วคันเฮาบ่ อ่าพรางแสงไว้นี่โอ้ย เสียเด้อพี่น้องเด้อ คันอยู่ทางแดดคักๆนี่แดดไหม้แฮงครับแดดประเทศไทยมันโหดร้ายอีหลีพี่น้องซุมื้อนี่ เสียหายหลายเลยครับ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดไว้ครับป้องกันนะครับเนาะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ผู้ใดสนใจ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม หรือว่าจะมาเบิ่งอยู่สวนก็ได้นะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีครับ